สวัสดีค่ะฉันชื่อน้องใบเตยค่ะวันนี้ฉันจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์โอเคและถ้าเห็นเป็นของพวกของกินของปั้นของกินกินแบบนี้มากมายก็เพราะว่าแม่ซื้อให้ โอเคดิฉันไม่รู้ว่าพวกนี้ชื่ออะไรบ้างแต่รู้แค่อันนี้ฉันทำไปแล้วและอยากทำใหม่อีกรอบอันนี้ถ้าอันนี้ทำไปแล้ว มันจะอยู่ตรงหน้าคลิปหรือหลังคลิปก็ได้โอเคใครอยากดูหลังคลิปมันจะเป็นกล่องอย่างนี้ ส่วนตรงหน้าคลิปอะมันจะเป็น คนละอันกันโอเค เข้าเรื่องกันดีกว่าโอเคเรามาทำกันเลย หนูตัดเอาไว้แล้ว
แปดโอเคแล้วเนี่ย
เอ้า กรรไกรอยู่ไหนอะ แม่บูมเอากรรไกรไปไว้ทางตรงนั้นทำไม หนูชอบอย่างนั้นอะเอาไว้ใกล้ๆ หนูอยากรู้แบบบ้างจังตรงนั้นมีซอสให้ทำด้วย
อ้าว แล้วหนูฉีกมาอย่างเงี้ย
เฮ้อ เยลลี่เหม็นมาก
เตยระวังนะมันมีสารเคมีเปล่าอ่ะ
ไม่มี
อ่ะอ่ะทำต่อ
เขาบอกว่ามันเป็นของกิน
รู้ไว้แต่ว่ามัน เสียเปล่าอ่ะ
นี่ดูนี่สิ
ไม่ต้องกินหรอกนะให้มันทำไปงั้นแหละ แล้วยังไงต่อดูแล้วเหรอ
เขาบอกให้ใช้คัตเตอร์แต่หนูไม่มี
อ๋อใช้กรรไกรได้มะ
กรรไกร ได้ ถ้าเขาให้นะ เฮ้ยแข็งมากเลยอะ ขอโทษที่ตัดคลิปนะคะโอเคเรามาเริ่มทำกันต่อเลย โอเคดูนี่แม่ฉันอยากให้มันสั้นๆดูสิเราต้องใส่อะไรก่อน จำไม่ได้เหมือนกันอะขอดูก่อน กินดีกว่าอยู่แล้ว ลืมไปแปรงฟันเราด้วย เดี๋ยวค่อยแปรงฟันใหม่ก็ได้โอเค อย่างแรกให้ใส่อันนี้ก่อน เขาบอก
เตยเอามาวางไว้ข้างในอ่ะ
ก็ได้
เดี๋ยวมันหกแล้ว
นี่ไงดูนี่ดูนี่ดูนี่ แล้วก็
เป็นยังไงอ่ะ
มันเหมือน
อ๋อเอามาประกบไว้เหรออ๋อแล้วยังไงอีก
เอามาประกบวางลงไปอย่างนี้และอย่างที่สอง สีเหลืองคือชีส
อืม
<laughs> หิวแล้วอะ หิวอีกแล้วอะอยากกินแล้วเห็นแฮมเบอร์เกอร์อย่างที่สามผัก
อืม
อย่างที่สี่โรยซอส อยากรู้จังว่าซอสอะไร
อย่าให้หกนะ
ขอให้ไม่ใช่ซอสพริกเถิดไม่งั้นหนูให้พ่อนะกิน
อ๋อมันคือซอสเหรอตัดไม่ไอ้นั่นตัดลึกเข้าไปกว่านี้อีกนิดนึงตัดแต่ตรงมุมสิตัดตรงมุม
ขอโทษค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นน่ะเหรออีไม่สีเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้สิ
อ่ะแล้วไงอีกอ่ะ
เออ แล้วก็ไอ้นี่
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอันที่
อ๋อแค่เนี้ยเหรอ
และ
อ๋อเสร็จแล้วหนึ่งอันเหรอ
ใช่
อ่าวางไว้
แล้วก็อันนี้คู่กับอันนี้ส่วนอันนี้คู่กับอันนี้ โอเคเราทำกันต่อดีกว่า อย่าไปฟังแม่พูดดีกว่า
เอา
อร่อย
มันไปแปรงฟันใหม่นะ อ้าวแป๊บหนึ่ง
หนูรู้
มาทำไปก่อน
โอเคหลังจากเราตอนนั้นอะ
เออเออ
ตรงนั้นมันเต็มแล้วแม่ก็ทำให้แล้วตอนนี้เราก็ทำรอและทำอันนี้ด้วยรอแล้วอะโอเคแล้วก็เราก็มาปิดต่อ
เออเออจ้าจ้า เอาอะไรใส่ไปแล้วมั่งอะลูกซอสหยอดไปอะ
ก็ใส่ซอสไปแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วง่ายไหม ไม่ต้องตัดคลิป
เอา
ง่ายทำสบายส่วนอันสุดท้ายเห็นไหมมันจะเล็ก
แล้วซอสหมดแล้วเหรออ่ะไหนลองกินให้ดูดิ
ซอสนะ เดี๋ยวกินให้ดู
มันกินได้ฮะ มันเป็นเยลลี่เหรอ
ใช่
แล้วมันจะกินแล้วมันจะเป็นไรไหมอะลูก
เฮ้ยอร่อยมันเหนียว
ฮะ มันเหนียว เหรออร่อยมะ
อือหือ
แล้วซอสมันรสชาติเป็นไงอะ
แปลกๆอร่อยดี
เตยอยากกินเลยอะเดี๋ยวเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมา
แต่หนูกินไปแล้ว
มันมีออยไหมอะ
ไม่เอาไม่กินเลย
เออพ่อยังไม่ให้กินเลยแต่อยากกินเลยตาคือเตยคายออกมาเหอะ
ไม่เอาอ่ะ หนูกลืนลงไปแล้วอ่ะ
เตยเดี๋ยวเกิดปวดท้องอะคืนเนี้ย
แป๊บหนูหาออยไม่เจอ
นั่นน่ะเด มันเป็นของญี่ปุ่นหรือของจีนเนี่ย
ของ
แล้วแม่จะรู้ไหมมันทำมาจากจีนหรือเปล่าอย่ากินเลยลูก
แต่มันมีตรงนี้เขียนว่า
ไหนอะ อ๋อของเมจิเว้ยพ่อ
เมจิคืออะไร
เมจิมันก็
กินได้ไหม
เป็นอาหารเออใช่คงได้อะอ่ะ ล่ำลาหน่อยสิ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะที่รับชม
<laughs>